สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวจะพาทุกท่านมาดู ห้องน้ำทองคำท่านผู้ชม ห้องน้ำทองคำ ตอนนี้ตาต้าพาเที่ยวอยู่ที่จังหวัด เชียงรายนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำทองคำเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ ศิลปะ สวยมากท่านผู้ชม สุดอลังการ หนึ่งเดียวในประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้ท่านผู้ชมเพราะว่าไม่มีประเทศไหนที่ศิลปะแบบนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็แล้วกัน ห้องน้ำทองคำท่านผู้ชม สีทองคำนะไม่ใช่เป็น ทองคำจริงนะเป็นสีทองคำแต่มันก็ดูอลังการท่านผู้ชม ดูศิลปะวัฒนธรรมที่อาจารย์เฉลิมชัยเขาทำนะครับเนี่ยครับห้องน้ำนี่จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำชายนะท่านผู้ชม แต่ห้องน้ำหญิงไม่ได้ไปถ่ายนะท่านผู้ชมก็คงจะคล้ายๆกันนี่แหละ ก็เลยมา รีวิวห้องน้ำ สุดอลังการห้องน้ำทองคำให้ทุกท่านได้ดูนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู แต่ละห้องแต่ละห้องนะว่าเป็นยังไงเนี่ยครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น โถฉี่ผู้ชายนี่จะเป็นด้านในเนาะ ในห้องน้ำสุดอลังการท่านผู้ชมดูศิลปะไทยๆท่านผู้ชมสวยงามมากอันนี้จะเป็นโถฉี่ผู้ชายนะท่านผู้ชม สวยงามอลังการนะท่านผู้ชม สวยงามมาก หาที่ติไม่ได้เลยแล้วจะมีชาวต่างชาติตะลึงกัน เนี่ยชาวต่างชาติมาใช้เขาตะลึงกันว่าบอก ห้องน้ำอะไรโคตรสวยเลยอะไรประมาณนี้ สวยงามอลามตาไม่มีที่ติ หนึ่งเดียวในประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลกท่านผู้ชม วันนี้พาทุกท่านมาที่วัดร่องขุ่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ รถจอดตรงทางห้องน้ำพอดี <laughs> รถจอดตรงทางห้องน้ำพอดีก็เลย ห้องน้ำสวยมาก ห้องน้ำสวยมากห้องน้ำสวย นี่ห้องน้ำวัดร่องขุ่นนะครับ เพราะปกติเขาจะพาไปดู ที่สวยๆใช่ไหมเราวันนี้เรา พามาดูห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำวัดร่องขุ่น ห้องน้ำสวย สีทองนะท่านผู้ชม ห้ามสูบบุหรี่ ห้องน้ำสีทอง สวยมาก พาชมห้องน้ำวัดร่องขุ่น โอ้ยห้องน้ำน่าเข้าจังเลยห้องน้ำสวย สะอาดโออา
ตามพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุก